คืนหนึ่งมันฝันอันหนึ่งมื้อคืนสองมันฝันอันหนึ่งแล้ว มันก็เลยเป็นหลายฝันตัวเนาะ
อืม ฝันดีๆไปแต่ได้เลขลาวเลขไทยก็ได้แล้วสิเอาลาวบ่มื้ออื่นบ่
เพราะว่ามันสิเป็นหยังแล้วกูก็บ่จัก
เอาบ่ฟังนะครับพี่น้องเพิ่นมักเพิ่นซื้อลาวดอก เพิ่นบ่มักลาวเพิ่นก็สิซื้อไทยไปซั่นล่ะ เออยาย อืมก็มาตามยายให้เนาะคือเก่า
กูโหลดเขาซื้ออันนั้นว่ากูกินกูโหลดเป็นมื่นตาว่าหนึ่งคือจังตาตูน
เด้อ
ยาติ
อืม
ไม่บ่ดีเด้กินยา
บ่ดีแล้วกูก็บ่
มันบวม
กูบ่ได้ว่าสิกินเด้
แต่ว่า มันบวมเนาะ
กูว่าคันหัวเข่าขึ้นเรือนขึ้นนั่นอีเบ้นมันอันนั้นมาแต่พู้น เขาเลยเอามาส่งงาดำแหม
โอ้งาดำ
อืม
อืม
กินแล้วเลยเป็นตาตุบๆนั่น
อืม
บ่ถือบ่ถือแพ้ก็บ่กิน
แสดงว่าแพ้เด้ แพ้เด้
จังว่ากูก็บ่จักกูก็บ่
มันแพ้ตั่วเนาะมันเป็น
ว่าสิกินอีแหละว่าเจ้าบ่เหลือโตนเขาบ่ซื้อมาติพะนะ
เคยเห็นบักหมูมันแพ้บ่ยาย
ก็ลูกกิน
ตาบวมแดงเต็มตัวเป็น
เออ หาคนก็บ่ถือ
บ่ถูกแหมมันบ่แม่น
ก็ย่างหยังก็แมวน่ะกิน
กูก็บ่คิดว่าสิกินกู
อืม
มันแพ้ตั่ว
ก็บ่ได้สั่งเขาอิหยังดอก
เห็นบักหมูแล้วตา
เออ
กูว่าคันสูสิให้กูต้องเอาเงินมา
บวม
กูสิซื้อกินเอง กูสิเบิ่งเอง กูว่าจั่งซี้
เออกูมาได้เชื่อดอกว่าติ
มันแพ้ตั่วตาบวม
อืม แต่ว่าเอ้ากูคือเป็นจั่งซี้ตื่นขึ้นมาตากูคือเชียงแต่ซั้นเดะกูว่า
เนาะ อืมเอาบ่ถือก็อย่ากินได้บัดเซา
กินกินบ่ถูกตั่ว
บ่ถือก็เซากินต้องว่าเป็นหยัง
หมอเขาว่าบ่ให้กินเด้ออันตรายซุมใดเคยแพ้ยากินมั่วบ่ได้เด้อ
กูกูบ่เคยแพ้ยาจักอย่าง แต่ว่าบัดมากินนี่คือเป็นจั่งซี้
อืม เอาวันนี้ยายฝันว่าใด ของยายมัก
แพ้
เอาฝันอิหยังก่อนน้อเอา อันฝันสองฝัน ฝันต่อคืนต่องวดกัน
เด้อ
อืม
ฝันต้องงวดว่าใด
หือ
ฝันต้องงวดว่าใดฝันต้องงวด
เอ้าก็สิว่าอยู่นี่ล่ะคืนหนึ่งมันฝันอันหนึ่งคืนหนึ่งมันฝันอันหนึ่ง
โอ้มันฝัน
มีสองฝัน
มันฝันเรียนคืน
ฝันเรียงกัน
เออเอาสองเนี่ยขึ้นเลยยายแต่คืออยู่
แต่ว่า กูฝันว่า จักแม่นผู้ใดบ้านใดบ่แม่นดาราเดะ
บ่แม่นดาราเดี๋ยวนี้บ่ฝันดารา
อืม มื้อกูฝัน
ฮ้อนแล้ว
มื้อหนึ่งกูฝันเห็นดาราอยู่สูงบ่มา
ติ
มื้อวันพุธแหม
ติ
กูบอกเพิ่นไปผิดแต้มหนึ่ง <laughs> กูเที่ยว <laughs> บอกตัวเดียว ว่านี่ ฝันว่าจั่งซี้ฝันอั่น จักแม่นไทบ้านใด เรือนหลังนี้ล่ะบัดนี้ มีเที่ยเดียวแหละแต่พัดเป็นเรือนนี่
ฝันเกี่ยวติ
เรือนหลังนี้ล่ะเออ มีเรือนหลังนี้ล่ะ กูมันอยู่ผู้เดียวเดะ พันมีอั่น จักมาแต่บ้านใด เห็นแต่อีเขียวนั่น มันสิเอาผ้าห่มเอาหมอนเอาอิหยังขนขึ้นมา เอ้า อีนี่มันมาอีหยังเรือนกูมันขนผ้าห่มขนอีหยังกูมันสิตุ่มไปไสน้อแบกบักใหญ่พุ่นล่ะบัดเดียวลงมาของเอาของก็ยังดีๆอยู่อีเขียวหอบมันเอาไปไว้ทางน่ะกองไว้บัดนี้บักบักเจ้าของมันมามาบัดนี้มันเอาปอกปูนทองคำเด้มามันสิมาอยู่พะนะว่าว่าเขียวมึงขนของกูมาหยังของผู้ใดเฮ้อเพิ่นสิมาอยู่นำเจ้าแหมว่าซั่นอีเขียวว่าบัดนี้เอามาบัดมันไปตั้งไว้พุ่นละอีเขียวบ่ได้รับแต่ว่าเป็นสิ่งของแนวนุ่งแนวห่มนี่อีเขียวเป็นผู้รับเพิ่นไปเหมือนมันถือไปมันเลยไปตั้งไว้กูก็นั่งอยู่กูก็เหลียวไปเบิ่งเอามันแม่นอีหยังคือเป็นจั่งซั้นกูก็บ่บายบัดนี้อีสปายสิไปบายอีสปายเป็นเด็กน้อยมันสิไปบายอีเขียวเลยว่าเฮ้ยนี่มึงดูมันจะไปบายอีเขียวเลยบายเอ้าดูห้ามบ่แม่นแนวบายคือบายเลยว่าสิมันกันน่ะกูเบิ่งกันน่ะบัดนี้กูพัดไปบายเด้บัดบายขึ้นมายกเบิ่งปอกปูนทองคำมันงามงามเคยจักบ่ปอกปูนเท่าเก่าจักบ่รวย
แล้วตามหมาก
แนวตำหมากบ่ขอบคุณบ่
โอ้ยปอกปูนแม่ทำหมากว่านี่แหม
เออเคยเห็นอยู่ ที่ว่าเป็นอันแนวปิดมีแนวปิดนำมันบ่
เออ
เออเคยเห็นอยู่ของว่าแม่นทองดอกเป็นอิหยังของของแม่ใหญ่นา
เออ
เอาก็ของธรรมดาเฮามันบ่แม่นทองหรอกแต่
อืม
อา
กูฝันมันเป็นทองแต่ของอีแม่แต่กี้เป็นทองเด้
เออเคยเห็นอยู่ เคยเห็นอยู่
ทองของประเทศลาว
ปอกเพิ่นใส่ปูน
เขาเจ้าสิทองสำริดทองเหลืองไปจั่งซี้ล่ะ
เออนั่นล่ะเคยเห็นอยู่
เออ
ของยายของ
บัดนี้อั่นกูเลยจับมาจับมาสิอันเป็นมันก็สิเป็นมานำกันแต่ที่แรกแต่เขาเฮ็ดที่แรกมันสิเป็นสองเส้นเส้นหนึ่งเป็นเงินเส้นหนึ่งเป็นทองแต่ว่าปอกมันเป็นทองแท้น่ะอันนี้ก็แม่นเงินแท้ทองแท้เป็นเส้นคือฝ้ายผูกแขนเฮาแหมคือฝ้ายผูกแขนเฮาลังกันคือเสียงสิเกี่ยวถักอ้อมนั่นขึ้นไป
อืม
บัดนี้ยอดมันก็เป็นแซงมันลงมางามๆบัดกูเหลียวเบิ่งอ่ะอยู่วังสุดมันจอมทองคำมันเท่านี้ล่ะ
อืม
อยู่พอวออยู่ฝามันอยู่เทิงนั่นมันประกันนั้นเอามาตั้งไว้หั่นเขียวเลยว่าเพิ่นสิมาอยู่นำเจ้าเพิ่นก็มาไว้เรือนเจ้าตั่วว่าซั่นบักนั้นขึ้นมามันก็ตั้งไว้แล้วมันก็ย่างมาทางนี้ล่ะกูเลยหือแต่ว่าบ้านใดเนาะมันสิมาอยู่นำกูกูเลยว่าจั่งซี้กูก็เลยหูเมีย
อืม
แต่ว่ามันเรือนหลังนี้ล่ะบ่แม่นหลังอื่นเออ
ติ บ้านเลขที่เท่าใดหม้อง
เก้าสิบเก้า
อืมเก้าสิบเก้ายายคิดว่าเป็นตัวใดคะฝันน่ะ
กูคิดว่าเด้นี่เนาะตีเนาะ
มีบ้านเลขที่ติ
อืมอืม
เฮาก็บ่จักเนาะ
ตีปอกปูนติ
กูละว่ามันสิเป็นแปดแปด
ปอกปูน
อืม แม่นบ่ซั้นซัว
ปอกเป็นแปดพู้น
ก็สู้ก็ตีซอยกูตั่ว
อืม
กูว่าจั่งซั้นแหล้ว
บอกกันบ่
ปอกปูนเป็นสีทอง
ปอกปูน
เป็นทอง
เฒ่าเก่าเพิ่นเอิ้นปอกปูนแล้วเราก็เอิ้นปอกปูนนำเพิ่นล่ะ
อืม
มันคือกองยาวนี่ทางใต้มันเป็นแผ่ๆน่ะ
อืมอืม
เราเคยเห็นอยู่หรอกมีฝาปิดจั่งซี้
นั่นล่ะ มีฝาปิด
เขาเจ้าใส่ปูนน่ะ
อืม
เห็นของ
ยาตีแปดๆเนาะ
แต่ว่า
เห็นของแม่ใหญ่นา
แต่ว่ามันเป็นทองคำ
อืม เห็นแม่ใหญ่นา
ท่องก็
ปอกปูนเป็นทองคำ
อืม
ท่องตีสี่บ่
จักกูบ่เคยไปตีแนวจั่งซั้น
เคย เคยเห็นอยู่ปอกปูนผู้เฒ่าแต่กี้
เออ
ท่องตีเก้าตรงนี้เก้าเขาว่า
เออ
แปดๆนะยายแปดๆยายว่าก็ได้แปดก็เลขบ้านเถอะแล้วเนาะ
ว่าพื้นกูกูตีจั่งซั้นแหล้วกูตี
แม่น
อืม
แปดแปดโลดแล้วกู
แปดแปดกับแปดสอง
ปอกปูนแหม
เอาเป็นหยังไทยหรือลาว
ใช่ละอยากลากก็เสือเลยอืมปอกปูนท้องเด้อพี่น้องเกี่ยวเออหน่อยยายตีแปดแปด
ปอกปูนเป็นทอง
อืม
ก็สิมีตีเอากับบ้านเลขที่ล่ะคิดว่าเดะ
อืม
ปอกปูนทองเขาเอาไปไว้ทางบ้านบ่ยาย
เอออยู่ทางเรือนเอาไปไว้ทางเรือนเขาสิมาอยู่นำ
น่ะเอาไปไว้ทางบ้านบ่ อืม
ฮะ
แปดแปด
เลขตีแปดแปดเลขบ้าน
สองแปด
เลขบ้านเก้าเก้า
เลขบ้าน เลขบ้านก็เก้าเก้า เออคือมีแต่เบิ้ล <chuckles>
หมู่สามบ่เก้าสามเด้อ หมู่เก้าสามเนาะไม่ตีเนาะหมู่สามเนาะเก้าสามเนี่ย
เก้าเก้า สองเก้า
ฮะตัวหนึ่งเก้าสามมักน้ำอยู่หมู่สามเด้อพี่น้องบ้านแม่ปันก็ได้ตีเก้าสามน้ำ
อืม
อืมมีพยานหนึ่งมากขายน้ำเว่าให้ฟังเนาะ
ว่าซื้อลอตเตอรี่แปะ
เก้าสาม
สี่สิบใบพะนะ
สี่สิบใบเก้าสามตัวเดียว
เออเพิ่นว่าเพิ่นซื้อลอตเตอรี่สี่สิบใบว่าซั่นเนี่ย
อืม เออ
คือซื้อคักแน่แท้
ยังว่าแล้วอ้าดว่าคือหักซีเนียมันเขาก็เลยย้ายอยู่แม่นหมู่สามนะตีเก้าสามน้ำหล่นเจ้าก็ซื้อหักซื้อเนี่ยเลยสี่สิบใบตัวเดียว
แสดงว่าเพิ่นฝันดี
เออคุ้มสอถามเพราะว่าเป็นไปเป็นมาเราก็บอกฟัง <laughs> แล้วน้องไม่ตี
นั่นว่าซื้อแล้วนี่
เออ
สี่สิบใบแล้วป๊าดคือซื้อคัก
อืมเอาเขากับแปลงเลขน้ำเนาะแปดแปดก็เป็นแปดสองเนาะ
อืม
สองแปดเก้าเก้าก็เป็นสองเก้าน้ำตัวกันเด้ ส่วนเก้าสามนี่ตีจากเลขบ้านนะครับเก้าเก้าหมู่สามก็เลยลงเป็นเก้าเก้ากับเก้าสามนำก็มาโทษมีคนหนึ่งว่าบอกสู่ฟังว่าซื้อลอตเตอรี่สี่สิบใบเก้าสามตัวเดียวเนี่ย
มันก็ซื้อคัก
เออมันตกกับเลขย้ายเนาะมีตุ้ยเนาะเอาตามนี้เด้อนะครับ
เออ
เรียกแม่ปันเป็นฟันปอกปอกปูนท่อค่ำเพิ่นย้ายได้ตีเป็นแปดแปดมาเลือกกันในสองแปดนะครับบ้านเลขที่แม่ปันที่เขาปอกปูนมาไว้น่ะเก้าเก้าหมู่สามนะครับกันสองเก้าครับเก้าสามเนาะแม่ตุ้ยเนาะ
อืม
อ่าผู้ใดมักนำแม่ปันก็ลองเบิ่งเด้อพิจารณาเอานะครับสำหรับแนวทางของเพิ่นเลขบ่หลายคู่เนาะเลยตีเก่งปอกปูนท่องค่ำก็ลองตีซอยกัน
อืม
นะครับถือว่าฝันดีนะครับอืม
เขาเพิ่นกูนี่ตีกูบ่ไปตีหลายเด้อกูถือก็ถือบ่ถือก็บ่ถือเท่านั้น
เออแปดแปดว่าเจ้เอาแปดแปดได้ยายว่าปฏิหลายตัว
แม่นอยู่
กูเป็นจั่นเด้
ถือก็ถือบ่ถือก็
อืม
เออ ตามธรรมดากันคือจั่งคนมาหากูเอาหยังมาเรือนจั่งซี้มันก็คันบ่ออกอายุกู มันก็คือออกอันสิ่งที่เขานั่นแหม
บ้านเลขที่
อายุยายเท่าไหร่
เนาะก็เท่าเก่าล่ะรวยมันบ่เกินเก่าดอก
เท่าไหร่เก้า
เท่าเก่าเท่าใดบัดมันปีใหม่แล้วแหมก็สิเกินขึ้นอีกปีหนึ่ง
เฮ้ยปีใหม่เราก็บ่ไปนำโลดเดะ
แปดแปดบ่
แปดแปดบ่
ตุ้ยมันบ่เต็มมื้อเต็มเดือนเต็มอิหยังไปเดะ
ก็แปดแปดเท่าละ
แปดแปดติคือเข้ากันกับปอกปูนแต่พ้องว่าแปดแปด
อะไรอายุยายกับแปดแปดนะเขากันปานนั้นแล้วเว้ยหาไงโชคดีไม่ใช่กับความฝันยายเด้อนะครับประมาณนั้นแหละนะครับปอกปูนตีกันเทียนึงเนาะแปดแปดนะครับกันสองแปดเก้าเก้าหมู่สามเด็กบ้านในโลกสองเก้ากับเก้าสามน้ำเนาะไม่ตีเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อืมมีผู้หนึ่งคนมาบอกฟังคนมาขายน้ำซื้อลอตเตอรี่เก้าสามไปสี่สิบใบนะ
ค่ะ
บ่รู้ไปที่ไปที่มาสองได้ก็บ่บอกนะครับ
ค่ะ
เอามาตกกระเหล็กแม่ปันพอดีแหละเอาใส่กันเลยเขียนเขียนได้พี่น้องเนาะเก้าสองเก้าสามเอาให้โชคๆมันมาหนึ่งวันนี้สุขทุกคนขอบคุณหลายๆเด้อนะครับที่ติดตามเราชม
ตอนนั้น ตอนนั้น อั่น งวดเราฝันว่า